สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของนายมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อนะครับพรรคไทยศรีวิไลได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวระบุพี่เต้007กลัวอิทธิพลไหมกลัวตายไหมบอกไม่เคยกลัวสสเต้หัวใจคือประชาชนมีประชาชนจำนวนมากถามผมว่าไม่กลัวอิทธิพลหรืออำนาจมืดหรืออำนาจนอกระบบหรือถึงกล้าที่จะทำอะไรหลายอย่างที่ถูกต้องที่ประชาชนอยากเห็นไม่กลัวถูกข่มขู่ถูกขู่ฆ่าหรือผมตอบว่ากลัวแต่ไม่มากถ้ากลัวผมคงจะเป็นผู้แทนประชาชนที่ประชาชนจะฝาก ผีฝากไข้ได้หรือถ้ากลัวคงไม่ต้องทำอะไรเพราะการทำประโยชน์ให้ประชาชนไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบนั้นต้องไปกระทบผลประโยชน์ของกลุ่มผู้มีอิทธิพลอาทิเช่นนักการเมืองบ้านใหญ่ นักธุรกิจใหญ่ นายทหาร ตำรวจใหญ่ กลุ่มซุ้มต่างๆในแต่ละพื้นที่ที่เอาเปรียบประชาชนทุกทางแต่สิ่งที่ผมกลัวที่สุดคือกลัวว่าผมเองจะทำหน้าที่ได้ไม่สมบูรณ์กลัวพี่น้องประชาชนจะเดือดร้อนไม่มีจะกินกลัวประชาชนถูกเอาเปรียบกลัวประชาชนไม่มีที่ยืนในสังคมกลัวพี่น้องประชาชนตกทุกข์ได้ยากผมอยากนำสติปัญญาความสามารถความมุ่งมั่นความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยวความรู้ที่ต้องการให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนต้องดีขึ้นเท่าเทียมมีเสรีภาพปลอดภัยประเทศไทยจะเป็นประเทศที่น่าอยู่ที่สุดในโลก และพบว่าก่อนหน้านี้เนี่ยครับเต้มงคลกิตติ์นั้นก็มีการโพสต์ข้อความพร้อมกับภาพเนี่ยระบุนะครับบอกเมื่อคืนสถานที่คล้ายบ่อนที่คูเมืองเร่งเก็บของกระทันหันถอดกล้องเก็บโต๊ะเก้าอี้เก็บพรมรีบจนไม่แลกชิปคืนลูกค้าเขาร้องมาแลกคืนเขาด้วยไม่ต้องรีบขนาดนั้นเห็นว่ากองปราบจะเข้าท้องที่เลยเก็บของก่อนเข้าเคลียร์พื้นที่รอก่อนสิให้ผมพรรคไทยศรีวิไลออกกฎหมายเปิดบ่อนถูกกฎหมายก่อนใจเย็นๆช่วงนี้ปิดไปก่อนนะรักผบก.บุรีรัมย์นะครับจุ๊บจุ๊บคำว่าผบก.เนี่ยคุณผู้ชมผบก.นั้นเนี่ยก็ย่อมาจากผู้บังคับการตำรวจภูธรนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นั่นแหละนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังพบว่า เต้มงคลกิตติ์นั้นยังมีการโพสต์ข้อความระบุข้อความเนื้อหาพาดพิงอดีตนักการเมืองคนดังอาทิโรงโม่หินสนามแข่งรถบุกรุกที่ดินรถไฟเขากระโดงเป็นต้นหลังจากที่กลับมาจากเดินทางไปมอบตัวที่จังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2564 แล้วเจ้าตัวนั้นเนี่ยครับก็เดินทางไปที่ เพชรบุรีบอกว่าไปพักผ่อนกับครอบครัวแต่ว่านี่แหละครับก็มีการโพสต์ข้อความแบบรัวๆแต่จะไปกระทบใครหรือไม่อย่างไรก็ดูต่อแล้วกันนะครับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะฮะตอนนี้เต้ ก็บอกว่าไม่กลัวตาย ไม่กลัวตายนะฮะเปิดหน้าชนกับทุกคนที่ เรียกว่าทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามที่เต้ว่านะฮะแต่เรื่องนี้ความจริงคืออะไรก็รอดูแล้วกันครับ